มืดว่ะ โอ้โห มืดตึ๊ดเลยนะ
I get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเปิดเกียร์ให้ ไอ ดี ทางบ้านนะจำนวน สองพันสามร้อยสี่สิบห้า รูบี้นะ แต่ว่ามันน่าจะได้ประมาณ สิบเอ็ด รอบนะ แล้วเกียร์รอบนี้เนี่ยเป็นเกียร์ที่ควรเปิดมากที่สุดนะผมทุกคน คือวันนี้นะผมเสียงผมเปลี่ยนหน่อยนะ คือผมไม่ค่อยสบายนะ ก็แบบว่าเป็น KORNSUS มันก็เหนื่อยหน่อยนะครับทุกคน ไม่มีปัญหา เดี๋ยวจัดให้ดู สิบเอ็ด รอบ ถ้าเกลือ ผมไม่รู้จะพูดว่าอะไรแล้ว อย่างน้อยเกียร์รอบนี้นะ ข้อดีของเกียร์รอบนี้ออกง่าย <coughs> เกียร์หกดาวนะ ออกง่าย แล้วเก่งด้วยเกียร์แบบค่าพลังแม่งสุดอะค่าพลังมันโคตรสุด ใครที่มีรูบี้แนะนำให้เปิดรอบนี้เลย โอเคครับผมจัดไปเลยละกัน สู่เจ็ดครั้งของเราคือแบบเป็นเป็นแบบเป็น the best อะสายสี่ห้าหกทุกคนนะเปิดครั้งที่เจ็ดนะ the best บอกแค่นี้ เกียร์จะดาวมาตึมปัง อุ้ย น้ามืดว่ะ โอ้โห เอ้ยเห็นปะเกียร์อันใหม่ออกง่ายจริงนะทุกคนนะ ค่าพลังแม่งโคตรเยอะ อุ้ยคาถาแซลี่ว่ะคาถาแซลี่นะ เป็นเกียร์ที่แบบว่าดีมากๆเลยนะผมไม่ว่าจะใส่ให้ตัวไหนนะ โดยเฉพาะเป็นตัวที่มี stun นะผมเป็นตัวที่แบบ คือมันให้ทั้งพลังโจมตี พลังชีวิตแล้วก็ ให้ความแม่นยำทักษะคือทำให้ skill แม่นขึ้นนะแบบโคตร god เกียร์เนี้ยนะผมยังใช้อยู่ ผมใช้อยู่ในไอดีหลักผมลองไปส่องดูนะผมดัดผมฟัน stun แม่นมาก ฟันทีไร stun ทุกทีนะผมทุกคน แล้วเราก็มาจัดรอบที่สองกันเลยแล้วกันนะ แต่ไปรอบที่สองไม่ต้องแล้วนะผม เราเจิมสูตรเรียบร้อยแล้ว อุ้ย โอ้ห้าดาว ไอ้เหี้ย เฮ้ย สวย ห้าดาวทุกอันเลยว่ะไอ้เหี้ยกระทานนกแก้วสามอัน โอ้โห ถ้าทางบ้านเห็นนะเหี้ยทางบ้านขอขอตัดพี่ตัดน้องกูเลย เกินไปบางทีทางเกมฮัลโหล ไม่ใช่หืมถ้าเป็นไอดีผมผมจะไม่ว่าเลยนะไอดีทางบ้านผมก็เกรงใจนะจริงๆหน้ามืดว่ะ โอ้โห มืดตึ๊ดเลยนะมืดตึ๊ดเลยอะ จัดไปต่อสักหน่อยแล้วกัน ปัง โหอันนี้เกียร์กะโหลกนะทุกคนความแม่นยำเนี่ยอัตราหลบ skill อันนี้เกียร์ที่กะโหลกสุดๆเลยนะถ้าใครมีนะเอาไปย่อยเลยนะผมทุกคน โอ้โห เออโล สวย สวยโล่สองอัน รองเท้ารถแรกโคตรก๊อต รองเท้ารถแรกนะ เป็นเกียร์ที่แบบว่าผสมแล้วก็กด เอาห้าดาวอะมาอัพให้อัพให้ max นะทุกคน แล้วก็อัพขึ้นเป็นหกดาวอะ หารองเท้าเนี่ยหาได้หลายๆคู่มากๆนะผม มันจะทำให้ทีมเราสามารถเรียกได้หลายตัวนะ เพราะมันประหยัดแร่นะ แล้วมันต้าน skill ด้วยนะผมแม่งโคตร god เกียร์ แต่ว่าอันนี้ก็ดีนะทุกคน อันนี้ดีเหมือนรองเท้าลีโอนาร์ดเลยนะ ถ้าใครไม่มีรองเท้าลีโอนาร์ดเจ็ดดาวนะผมใช้เกียร์นี้แทนได้เลยนะสำหรับรอบนี้นะทุกคน จัดไป <coughs> ปัง โอ้โห เกิน วงการเกม โอ้โห มืด มืดจัด โอ้โห ทุกคน เฮ้ย แม่งผมลองเปลี่ยนตู้ดูดิไหมเนี่ยไปเล่นตู้บนบ้างดีกว่าวะตู้บนแม่งอาจจะแบบ ก๊อตกว่านี้อ่ะ ลองดูหน่อยละกัน โอ้โห ปืน เฮ้ยเราลงเตียนไม่ใช้งานได้นะ ดีอยู่ ดีอยู่ โอ้โห เอ้ย ได้นี่มายังถือไม่แย่เท่าไหร่ ค่าพลังแม่งโหดจริงว่ะทุกคน ยอมรับเลยมันกับโล่แม่งใช้คู่กันอ่ะ ตัวสายพลังนี่แบบปลอดภัยเลยอ่ะ เอาไว้ใส่ตัวยืนนะทุกคน จัดไป ปัง โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เกินว่ะ ทุกคนเกินว่ะ ชิบหายแล้วไง เหลือห้ารอบสุดท้ายเปลี่ยนตู้เหอะทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไอ้เชี่ยมันเราคือเราไม่ได้เกียร์เจ็ดดาวสักชิ้นเลยนะทุกคน เฮ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย โหแม่งเค็มจัดทุกคนเค็มจัดจัด หุย ใจคอไม่ดีว่ะทุกคน เหลือเก้าร้อยว่ะ เฮ้ยทุกคนผม เอาไงดีวะ จัดเลยละกัน แม่งไปแล้วต้องไปให้สุด เกลือต้องเกลือให้สุดทุกคน โอ้โห ดาบกะโหลกกะลา กำไลโบ หมวกแม่มด เฮ้ย ไม่ได้เกียร์จัดดาวเลยอะ จบการ โอ้โห อะไรเนี่ย ทุกคนอันนี้เป็นที่ดวงผมแล้วนะ ผมว่าเป็นที่ดวงผมว่ะ แม่งเค็มจัดเลยอะ อู้ไข่เค็มกว่านี้มั้งโอ้โห ไม่ได้เกียร์เจ็ดดาวเลยไม่แต่ชิ้นเดียว <coughs> สุดจัด โอ้โหลาดนี้สุดจัดทางบ้านหน้ามืด โอ้โห เอ้ยได้เจ็ดดาวอันเดียว อู้ไอดีนี้สงสารน้องเหรอน้องเขาต้องลบแน่เลย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะจัดเออกบไปให้ดูอีกทีนะ ปัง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  โอ้โหเกลือยันกบ ไม่ได้แปดดาวอันต้าเลยนะทุกคน โอ้โหหน้ามืดว่ะมืดจัดเลยตอนเนี้ย โอ้โหเรียบร้อย เออ ตัวเดียวเอง โหเซ็งว่ะ ชิบหายเหอะ เต็มขี้เลยน้องชายเอ้ย หน้ามืดว่ะ ก็ ขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆจากน้องไนท์นะ เดี๋ยวผมก็จะล่อเขาเว้ยว่าเข้าเลยเข้าเลย เปิดเสร็จแล้วให้มันเข้าไปลุ้นเองให้มันรู้ว่าเกลือขนาดไหน โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะ และผมมีคำถามท้ายคลิปให้ทุกคนได้ฟังทุกคน คือผมจะทำคลิปแนว vlog นะทุกคนแบบแนวชีวิตประจำวันของผม หรือว่าจะเออให้ผมทำคลิปเกมอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูนะผมแบบให้ผมรีวิวบ้านอะไรเงี้ยแบบทุกคนขอมาเยอะนะรีวิวบ้านรีวิวอุปกรณ์รีวิวเวลาตัดคลิปอะไรเงี้ย คือเดี๋ยวผมก็จะทำให้ทุกคนได้ดูว่า ผมทำยังไงอะไรเงี้ยนะผมทุกคน ถ้าใครอยากดูคลิปแนวไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะผมว่าชอบแนวไหนนะ จัดไปทุกคนขอบคุณครับ